วันนี้นะคะ แจงกลับมาเที่ยวอีกแล้ว ก็มาแถวภูเขาเรนเนียนะคะทุกคน สวยมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ ทุกคนดูสิ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย แจงสาวบ้านป่ามา hiking นะคะ แต่ดันเจอเห็ด ทุกคน ป๊อด ทุกคน คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิป hiking นะคะ แจงมาเดิน hiking มาเดินเขาแต่แจงเจอเห็ดนะคะ โอ้ทุกคนดูสิ เห็ดผึ้งดอกใหญ่นะคะทุกคน แบบนี้แถวบ้านแจงแจงยังไม่เคยเจอนะคะ ว้าว สุดยอดเลยค่ะ โอ้ no food I'm sorry. Yes, you asking for food, I know.
Come walk away from
I'm sorry. I'm sorry. Bye bye. สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้แจงก็มาเที่ยวที่ Reflection Lake นะคะ ก็เป็นทะเลสาบเนาะ ที่นี่อเมริการัฐวอชิงตันนะคะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านของแจงสาวบ้านป่านะคะทุกคน <laughs> วันนี้ก็เป็นวันที่สี่กันยาปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้วนะคะทุกคน ว้าว ทุกคนดูดอกไม้ อันนี้ก็คือดอก fireweed นะคะทุกคน สวยมากๆเลย นะคะ ไป เราเดินต่อนะคะทุกคน คราวก่อนเนี่ย แจงขับรถผ่านค่ะ อ่า แล้วทีนี้ก็เลยบอกคุณจรว่า แจงอยากมาที่นี่อีก เพราะว่ามันสวยมากเลย เขาก็เลยพามาค่ะ ทุกคน สวยมากๆเลย ธรรมชาติสุดๆ ทุกคนดูภูเขาเรนเนียนะคะ ไป ต้นสนก็สวย กลิ่นก็หอม กลิ่นธรรมชาติ ทุกคนดูเบอร์รี่ อันนี้ไม่รู้จัก รู้แต่ว่าเป็น เรสเบอร์รี่นะคะทุกคน ไป เดี๋ยวจะให้ดูมุมนี้นะคะทุกคน ให้ดูมุมนี้ ทุกคน เอาละค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันสถานีต่อไปจุดต่อไปนะคะทุกคน ทุกคนคะ แจงให้ดูอะไร แจงเดินไป เดินมานะคะ ไม่ใช่เดินไปเดินมา แจงเดินนะคะ ยังไม่ถึงไหนเลยเจอนี่ ทุกคน อันนี้เป็นเห็ดละโงกพิษนะคะ โอ้โห ไปค่ะทุกคน แค่เจอเห็ดละโงกพิษก็ดีใจละ <laughs> ไปต่อค่ะ สถานีต่อไปนะคะ อืม เส้นทาง hiking ยังอีกไกลนะคะทุกคน ตะกี้พูดผิดนะคะ แจงจะพูดว่าแจงเดินยังไม่ถึงไหนเลย แจงก็เจอเห็ด เห็ดละโงกพิษนะคะ ไม่รู้ว่าปีนี้แจงจะได้เก็บเห็ดหรือเปล่านะคะ เพราะอะไร แถวบ้านแจงไม่มีฝนค่ะทุกคน อ้าว เดินต่อไปนะคะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ถึงช่วงที่ฝนตกชุกๆนะคะทุกคน ต้องรอลุ้นค่ะ ทุกคนตรงนี้ก็ใช่ค่ะ อุ้ย ดอกใหญ่มากเลย ตายแล้ว อือ อือ ทุกคน วันนี้แจงมา hiking นะคะ ตรงนี้มัน อ่า เราเก็บไม่ได้นะคะทุกคน ที่จริงอ่ะ ถ้าจะแอบเก็บก็เก็บได้ แต่ว่าเราปล่อยให้เป็นอาหารของสัตว์ป่านะ ทุกคน ตรงนู้นก็เจอเห็ด เห็ดละโงกพิษค่ะ นู่นนะคะ ไปค่ะ ไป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  ทุกคน คลิปนี้เนี่ย เป็นคลิป hiking นะคะ แจงมาเดิน hiking มาเดินเขาแต่แจงเจอเห็ดนะคะโอ้ทุกคนดูสิ เห็ดผึ้งดอกใหญ่นะคะ ทุกคน แบบนี้แถวบ้านแจงแจงยังไม่เคยเจอนะคะ ว้าว สุดยอดเลยค่ะ ไปค่ะ ไป คุณจอนรอนะคะ ทุกคน อันนี้ก็ใช่ แต่ดอกเนี้ย เริ่มจะแก่แล้วนะคะทุกคน เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย วาย ตายแล้ว ตายแล้วทำไมมันเป็นแบบนี้ อุ๊ย ยังไปไม่ถึงไหนเลยค่ะ เจอแต่เห็ด เจอหลายดอกแล้วค่ะทุกคน แต่เราไม่เก็บนะคะ พูดอีกรอบนึงว่าไม่เก็บปล่อยเขาเป็นไปตามธรรมชาติเนาะ เพราะว่าที่นี่มันเป็นอุทยานนะคะ เรามาเที่ยว ทุกคนดูดอกไม้
Yeah, this is the sort of thing that doesn't photograph well.
สภาพอากาศวันนี้ก็มีมีหมอกควันนะคะ ทุกคนหมอกควัน เพราะว่ามัน อากาศไม่ค่อยสดใสนะคะ hazy นะคะ ภาษาอังกฤษก็ hazy เนาะ ทุกคน ถ้าเดินดีๆเนี่ย เจอเห็ดเลยนะคะเนี่ย ตายแล้วตายแล้ว แจงเอ้ยอยากเก็บเด้ ใจอยากเก็บแต่ไม่เก็บค่ะ ไปต่อนะคะ คนดูนี่ ดอกไม้สีน้ำเงินนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าดอกอะไรนะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะทุกคน สวยมากเลย เห็ดก็มีดอกไม้ก็มางานนี้นะคะ แจงสาวบ้านป่าโคตร happy เลยค่ะทุกคน นี่นะคะ นี่นะคะทุกคน มันป่าเห็ดชัดๆเนี่ย <laughs> ป่าเห็ดชัดๆเลย ทำไมโชคดีแบบนี้เนี่ย ไปค่ะไปต่อค่ะ ทุกคนอันนี้ก็ใช่เห็ดนะคะ ตลอดเส้นทางแจงเจอเห็ด หลายดอกแล้วนะคะ แต่แจงไม่สามารถ อัดคลิปได้ทุกดอกเพราะว่ามีคนเดินไปเดินมานะคะทุกคน ช่วงที่แจงอัดคลิปเห็ดได้ก็คือไม่มีคนนะคะ ต้องให้คุณจรเขา ช่วยดูนะคะว่ามีคนเดินมา ไหมนะคะ น่าเสียดาย เจอเห็ดผึ้งหวาน เห็ดละโงกพิษแล้วก็เห็ดชนิดอื่น หลายดอกเลยนะคะ ที่นี่เป็นอุทยานแห่งชาติ ของภูเขาเรเนียนะคะ เราไม่สามารถเก็บ เห็ดตรงนี้ได้นะคะ เรามาเที่ยวเนาะ <laughs> เราไม่ใช่ผู้มาทำลายธรรมชาตินะคะ What's that?
Trash.
โอ้ คุณจอนชี้บอกแจงว่าเขาเจอขยะแป๊บนึงนะคะ ทุกคนดูสิ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย แจงสาวบ้านป่ามา hiking นะคะ แต่ดันเจอเห็ดทุกคน ป๊อด ทุกคนเห็ดอะไรเนี่ย เห็ดอะไรกันเนี่ย ขอจับหน่อยนะ เนี่ยนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นสีดำๆอะค่ะ อันนี้ไม่รู้จัก เนี่ยค่ะทุกคนดูสิ นี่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  อันนั้นก็ใช่นะคะทุกคน คุณจอห์น just moment ทุกคนคะ โอ้ย ทุกคน แจงตื่นเต้นนะเนี่ย ตื่นเต้นมากๆเลย โอ้ย ดูสิ ป๊าดทุกคน ดอกยังแน่นๆอยู่เลยค่ะ คุณพระ อีฉันก็ไม่กล้าเก็บนะคะ ไม่กล้าเก็บนะทุกคน อันนี้มี ดูทุกคน อุ้ยแป๊บนึงค่ะ อันนี้มีสองดอก ดูค่ะทุกคน โอ้ย ไปไปค่ะ คุณจรเขา เขามองทางให้อยู่ค่ะ ไปไป ทุกคน โอ้ตาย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  ช่างเป็นอะไรที่ พิเศษมากๆสำหรับแจงนะคะเนี่ยบลูเบอร์รี่ป่าก็มีทุกคนดูสิบลูเบอร์รี่ป่าบางแล้วนะคะทุกคน นี่มันป่าเห็ดชัดๆเลยนี่ โอ้ โอ้ ทั้งเหนื่อย ทั้งตื่นเต้น ทั้งดีใจ ทั้งมีความสุข หลากหลายอารมณ์ในคลิปนี้นะทุกคน ทั้งอยากเก็บเห็ดแต่เก็บไม่ได้ วันนี้ เราคุยกันนะคะ เราจะเดินป่าแบบ แบบไม่รีบทุกคน ไม่ใช่เดินป่าเดินเขาแบบไม่รีบ เจอเห็ดอีกแล้ว นะคะ เพราะว่าระยะทางมันไม่ไกลค่ะทุกคน โอ้ อันนี้เป็นเห็ด ทุกคน อันนี้เป็นเห็ด เห็ดก่อนะคะ ทุกคน เห็ดก่อ เห็ดแดงดอกใหญ่ๆนะคะ ทุกคน มีหลายดอกเชียว นี่ค่ะทุกคน นี่นะคะ นี่ นี่ก็ใช่ ไปค่ะไป สงสัยมากเลยว่าเห็ดนี้คืออะไรนะคะ เจอหลายดอกแล้วเนี่ย ไม่รู้จัก แล้วก็ไม่กล้าที่จะแงะเข้ามาดูด้วยนะทุกคน ไม่อยากจะไปอ่ะอันนี้เขาแค่ชื่นชมนะเต็มเลยทุกคน ถ้าแจงจะหยุดทำคลิปเห็ดอย่างเดียวเนี่ย แจงก็เกรงใจคุณจรเนาะทุกคน เห็ดก่อเห็ดแดงนะใช่หมดเลยค่ะอุ้ย sorry คุณจอน I'm very excited you know เออ
You got people coming.
อย่าอย่าอย่าคุณจอนบอกว่ามีคนมาค่ะแป๊บนึงนะ ทุกคน อันนี้ก็ใช่ ตะกี้นี้ได้ยินเสียงนกหัวขวานนะคะทุกคน
And you got a fat one over here. He's behind that log.
ทุกคนดูสิ อุ้ย
Oh, there's two, one growing under the other one, and I can't figure out.
อันนี้นิ่มแล้ว นิ่มแล้วแวะ
Uh, no, I think you're too young. I thought it was that one first.
โอ้ โอ้
But here's a. But you've seen these before. We got these at home.
โอ้ ยยยยยยย
We got these.
ทุกคน เห็ดผึ้ง ทุกคนดูสิ ขาเขาสวยมากเลย อุ้ยดีใจดีใจดีใจ ทุกคนคะ เจออีกแล้ว โอ้บัสยูแล้วก็เจอ เนี่ย ดอกแบบนี้นะคะ แกงกำลังอร่อย แล้วก็เจอหลาย ๆ ดอกแต่ไม่ได้ทำคลิปนะคะ <laughs> ทุกคนตามที่แจงเดินมานะคะ ทุกคนเดินผ่านมาเห็ดเนี่ย ถ้าเก็บนะ ถ้าสมมติเราเก็บได้เนี่ย ได้เป็นตะกร้าใหญ่ ๆ เลยนะคะ ทุกคน เออ แต่แจงไม่ไม่ได้ทำคลิปตลอดนะคะ ทุกคน เพราะว่าแจงก็เกรงใจคุณจรเนาะ พูดเรื่องเห็ดต่อนะคะ ถ้าได้เจอเห็ดนี่คือใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะทุกคน <laughs> ใจจะไปอยู่กับเห็ดนะคะ ทุกคน <laughs> เฮ้ยตะกี้นี้เจอ เจอคนที่มาเดินเขานะคะ อ่า เจอนักท่องเที่ยวเนาะเขาบอกว่าเขาเจอหมีนะทุกคน อืมเขาเจอหมีกำลังหากินนะคะกำลังกินเอ่อผลไม้ป่าอยู่นะคะ ทุกคน แต่เขาไม่เข้ามาใกล้คนนะคะ เขาบอกไว้นะคะ บอกพวกแจงไว้ อู้เห็ด อะไรมากินเห็ดเนี่ย อุ้ยมองไปก็เจอแต่เห็ดนะคะทุกคนอ่ะไม่ได้เก็บ ไม่ได้กินไม่เป็นไร ขอได้ ขอให้ได้ทำคลิปนะคะ เราเคารพสถานที่นะทุกคน เราเคารพสถานที่เราไม่เก็บนะคะ
I heard a bird over in those berries.
นก
Let's see.
นกกำลังกินลูกเบอร์รี่แดงๆนะคะทุกคน ดูดูคุณจอนนี่นะคะทุกคน นี่ เอาไปสถานีต่อไปค่ะ นี่ดอกยัง ทุกคน ดอกยัง อุ้ย นิ่ม ดอกนี่นิ่มแล้วนะคะทุกคน นิ่ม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 คุณจอนบอกว่ามีตรงนั้นอีก
Oh, I heard somebody.
Yeah, somebody squeak squeak squeak.
That might
อันนี้ก็ดอกหนึ่งอู้ดอกนี้แน่น ทุกคนดอกนี้แน่น ไปค่ะไป ตรงนั้นก็ใช่ ข้างในก็ใช่ค่ะ
make great pancakes.
ทุกคน บลูเบอร์รี่ป่านะคะ คุณจอนบอกว่า แจง เหลือไว้ให้ อะไรนะ อ่าหมีด้วยนะเขาบอกอย่างนี้นะคะ ทุกคน เออ แจงเก็บไม่หมดแล้วค่ะ มันเต็มป่าเลยค่ะ แจงชิมเฉยๆ แจงบอก แจงบอกว่าแจงชิมเฉยๆ เยอะแยะไปหมด หมีกินไม่หมดหรอกแจงบอกนะคะ <laughs> ทุกคน มาช่วงนี้แห้งนะทุกคน เนี่ย คราวก่อนที่ที่แจงมาที่เอ่อพาราไดซ์พาราไดซ์มันจะสูงกว่านี้เนาะ อากาศจะเย็นกว่านี้ แล้วก็จะไม่แห้งแบบนี้นะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นเป็น trail ที่อยู่รอบๆฐานนะคะ ทุกคน ฐานของพาราไดซ์นะคะ ทุกคน ดอกไม้ป่าก็แห้งนะทุกคน เริ่มแห้งละทุกคนอาจจะสงสัยนะว่า เอ๊ะ สาวแจงบอกว่ามา มาเดินเขาทำไมใส่ถุงมือเหมือนคน อ่า เตรียมตัวที่จะมาเก็บเห็ดเลยนะคะ <laughs> แจงเอาถุงมือมาด้วยนะคะ เพราะว่าเผื่อแจงเจอเศษขยะนะคะ ทุกคนที่อยู่ตาม trail ที่พวกแจงเดินไปนะ ถ้าแจงเจอแจงก็เก็บนะทุกคนนั่นแหละ แจงก็เลยต้องเตรียมถุงมือมาด้วย แล้วก็เอาถุงพลาสติกมาด้วยนะคะ เดินไปเจอก็เก็บ หมายถึงว่าเจอขยะก็เก็บนะคะ เราสองคนจะเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคน นี่แหละมันก็เลยอยู่กันได้ <laughs> นะคะ ทุกคน เนี่ยอู้ไหนล่ะหมีอยู่ตรงไหน อยากเจออยากเจออยู่นะ แต่อยากเจอระยะไกลๆนะทุกคน ไม่อยากเจอใกล้ๆตะกี้นี้เขาบอกว่าเขาเจอแถวๆนี้แหละ ไปต่อค่ะ เอาละค่ะทุกคนพอมาถึงตรงนี้นะคะก็เป็นบึงนะคะสวยไหมเอ่ย นี่นะคะบรรยากาศดีงามบรรยากาศสวยงามมากๆเลย ยังมีคลิปต่อไปให้ได้รับชมนะคะ รอชมกันต่อไปเนาะรอชมคลิปต่อไปกันนะคะ แจงสาวบ้านป่าขอขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการสนับสนุน ด้วยรักและขอบคุณค่ะ Thank you all for watching friends. Thank you so much. Appreciate that guys. ค่ะทุกคนแจงจะขอปิดคลิปด้วยภาพของตัวมาหมอดนะคะ ซึ่งน้องเข้ามาใกล้แจงมากๆเลย น้องมาขอกินค่ะทุกคนนะคะ ตัวมาหมอดเนี่ยก็จะอยู่ในตระกูลเดียวกันกับกระรอกนะคะ แต่ว่าตัวน้องใหญ่นะคะ ทุกคนน่ารักมากเลย เดี๋ยวมาชมตอนท้ายคลิปนะคะ ทุกคนเอาละค่ะ ยังไงก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ด้วยรักและขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไปแล้ว Thank you. Bye. Take care. See you next. Hello.
Stuffing himself for the wintertime.
Yes. I don't have food for you. I don't have food for you. No, no food. I'm sorry. Yes. You asking for food, I know.
Come walk away from him.
I'm sorry. I'm sorry. Bye bye. Bye bye.